สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ channel เทพยุทธ์ แห่งจิตวิญญาณนะคะ วันนี้แพรนะคะ แพรจะมาพูดเรื่องราวดีๆที่มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หรือเป็นจะเป็นกึ่งเรื่องของ การ ฝึกปฏิบัตินะคะ หรือว่าเรื่องราวอภินิหาร หรือแม้แต่กระทั่งข้อธรรมต่างๆนะคะ ที่ยานจะผสมปะปนกันไปนะคะ แล้วก็อยู่บนเส้นทางของความเป็นจริงซะมากกว่านะคะ วันนี้สิ่งที่แพรจะพูดให้คุณฟังนะคะ หลายๆท่านคงเคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะคะว่า เหมือนสวรรค์มีตาทำให้คุณได้รู้ได้เข้าใจ แม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น คุณตัดสินใจได้ด้วยความรู้สึก ตัดสินใจได้ด้วยการที่บางครั้งคุณยังไม่ได้พิสูจน์หลักฐาน หรือว่ายังไม่ได้ ข้อบ่งชี้แน่ชัดว่าเออมันเป็นจริงหรือมันเป็นยังไงแต่เรารู้ก่อนแล้วนะ สวรรค์มีตานะคะ แต่วันนี้คลิปที่แพรจะพูดก็คือ คุณน่ะมีดวงตาสวรรค์อยู่กับตัวนะคะ คนลายมือศักดิ์สิทธิ์ คนลายมือกากบาทนะคะ หรือใครฟังคลิปที่แล้วคนความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเอง อันนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่า มันเป็นสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะเจอประสบการณ์ตรงนะคะ ประสบการณ์จากคนรอบข้างมาแล้วก็ได้ที่มาฟังตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะพูดให้ฟังนะคะ การที่เราเหมือนกับคนที่มองเห็น อะไรที่มันแน่ชัดในโลกของความเป็นจริงนะคะ แล้วนำมาตัดสินใจเป็นเรื่องปกตินะคะ หลายๆเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผล แต่สิ่งที่จะพูดต่อจากนี้นะคะ หลายท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มันก็คือการที่ คุณมีความสามารถมีทักษะเฉพาะตัวนะคะ ในจิตวิญญาณในตัวคุณเอง และในปัญญาของคุณเองที่ทำให้คุณได้เห็นเรื่องราวต่างๆ โดยที่ หลายๆครั้งไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะคะ ไม่ได้พิสูจน์อะไรมาก แต่สิ่งนั้นมันเป็นจริง สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงนะคะ มันก็คือการมองเห็นเรื่องราวต่างๆในโลกของความเป็นจริงนะคะ โดยที่บางครั้งมันไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อ แต่ว่าคุณรู้ความเป็นจริงอยู่แล้ว แต่เมื่อคุณลองไปพิสูจน์หลักฐาน หรือคุณลองไปทำความเข้าใจกับสิ่งนั้น จริงๆแล้วมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลนะ เป็นข้อข้อมาเลยว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงเหมือนที่คุณคิด สิ่งนี้เป็นจริงเหมือนที่ เราสามารถจะรับรู้ได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนมีอำนาจลึกลับบางอย่าง ที่ เป็นบุญของคุณนั่นแหละ เป็นบุญของคุณ เป็นกรรมของคุณ เป็นอะไรที่ คุณจะต้องไปเข้าใจสิ่งนี้ จะต้องไปรับรู้สิ่งนี้ ทำให้คุณได้รู้แล้วก็ตื่นรู้เรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเซนส์นะคะ เป็น sixth sense ที่แรงของคนที่มีลางสังหรณ์ และนัยยะสำคัญก็คือการที่รับรู้ด้วยจักระพลังงานในร่างกาย ที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับผิดสังเกตตัวเอง หรือว่ารู้สึกได้เองว่า เรื่องนี้มันต้องเป็นจริง เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ รู้ด้วยตัวเองว่าคนคนนี้กำลังโกหกคุณอยู่ รู้ด้วยตนเองว่าสิ่งนี้กำลังผิดปกติอยู่นะคะ การรับรู้จาก Sixth Sense ของเรานะคะ เป็นจิตวิญญาณของเราเอง อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการรับรู้ด้วยจักระนะคะ ก็คือตรงจักระบริเวณช่วงท้องนะคะ จะรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอาจจะแน่นๆปวดๆหรือมันรู้สึกชาบริเวณนั้น นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มาพูดให้คุณฟังนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อันนี้คือจักระตรงช่วงท้องที่รับรู้ด้วยตัวเองนะคะ ว่ามันมีบางอย่างผิดปกตินะคะ ท้องเธอปั่นป่วน เพราะว่าเธอหิวมาก วันนั้นเธอกลับมาจากที่ทำงาน แล้วปรากฏว่าแม่บ้านเธอเนี่ยได้ทำกับข้าวเอาไว้นะคะ ถึงแม้เธอจะหิวแต่ว่าเหมือนท้องกลับมาหิวมากเลยนะคะ พอเจอกับข้าวอันนั้นเรารู้สึกมันไม่อยากกินทั้งๆที่หิว ก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องกินนะคะ เธอก็กินแล้วเหมือนมันกลืนไม่ลง เหมือนมันรู้สึกจะชาๆที่ท้องในลักษณะที่เธอคิดแล้วเราว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างในอาหารที่เธอกินไป แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก พอจากนั้นไปอีก สามหรือสี่วันเนี่ย มันเป็นเหมือนที่เธอรู้สึก เธอรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างในท้องเธอที่มันมันวิ่งไปวิ่งมารู้สึกเหมือนท้องอืดก็ไม่ใช่ มีลมก็ไม่ใช่นะคะ จากนั้นก็ป่วยรักษาไม่หายไปหาหมอก็รักษาไม่หาย จนกระทั่งเธอต้องไปถามหมอผีนะคะ หรือว่าคนที่เขาสามารถจะอธิบายหรือว่าสื่อเรื่องนี้ได้ เขาบอกว่าเธอโดนทำของใส่นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เธอกินเข้าไปก็ได้ ก็มาถามแม่บ้านของเธอว่าได้ทำอะไรลงไปไหมนะคะ แม่บ้านเธอก็สารภาพว่าเขากำลังเหมือนกับเป็นพวกไสยศาสตร์อะไรนิดนึง อาจจะมีมนต์ดำนะ เขาตั้งใจจะทำให้คนอื่น แต่ว่ามันอาจจะหล่นลงไปในอาหารหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องราวก็เกิดขึ้นชุลมุนวุ่นวายมากมายนะคะ เหมือนกับการรู้สึกได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันจะมีการผิดปกติของจักระในร่างกายที่ทำให้รู้ว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันผิดผิดปกติ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจักระตรงบริเวณหัวใจตรงกลางอกนะ เป็นการรู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดหัวใจหรือว่าจุกหน้าอก อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดมันมาก โดยที่อยู่ดีๆเราก็รู้สึก อยู่ดีเราก็เจ็บ อยู่ดีเราก็จี๊ดขึ้นมาในหัวใจนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเป็นความรู้สึกนี้ ปรากฏว่ามันก็เกิด อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าเป็นเหตุเป็นผลเมื่อพิสูจน์แล้ว มันเกิดเรื่องที่มันทำให้เสียความรู้สึกเสียใจขึ้นจริงๆ ในช่วงเวลาที่ วันนั้นวันที่เจ็บเวลานั้นพอดี เราจะรับรู้เรื่องราวผ่าน อะไรหลายๆอย่าง นะซึ่งมันเหมือนกับการดลบันดาลแต่ที่จริงไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่เราจะรับรู้ด้วยเซนส์ของเราเองด้วยตัวเราเองนะคะแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของเรานั่นแหละนะปรากฏว่าแฟนเขามีคนอื่นแฟนเขานอกใจนะคะอยู่ดีก็เลิกกันไปเลยในลักษณะนี้แล้วก็ตามดูย้อนหลังอะไรต่างๆมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลให้เข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้เรารู้แล้วว่ามันมีอะไรผิดปกตินะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะมาจับโกหกจะมาพิสูจน์อะไร กับใครนะคะตามเซนส์ของเราว่ามันเป็นเรื่องผิดผิดปกติที่หนักหนาสาหัสมากๆโดยที่คุณอธิบายไม่ได้ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแต่ว่าเมื่อคุณไปพิสูจน์หลักฐานคุณไปทดสอบคุณไปหาคำตอบแล้วมันเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณได้เข้าใจเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับโดมิโนอะค่ะมันจะเรียงต่อกันให้คุณเข้าใจว่าเป็นแบบนี้แบบนี้และสิ่งที่คุณคิดเหมือนคุณเห็นด้วยตาทิพย์เหมือนคุณเห็นด้วยพรสวรรค์ของตัวเองนะคะดวงตาจากสวรรค์แล้วก็สวรรค์ดลบันดาลให้คุณและเข้าใจได้ว่าคุณไม่ควรที่จะเชื่อใจคนนี้คุณไม่ควรที่จะ ต้องมีสิ่งที่มันไม่ดีหรือผิดปกติหรือว่าเรื่องแย่ๆอะไรที่อยู่ในชีวิตสิ่งนั้นมันจะเปิดเผยขึ้นมาเองจะทำให้คุณได้เข้าใจเองโดยที่คุณนั่งอยู่เฉยๆโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยด้วยซ้ำหลายๆคนเข้าใจว่ามันเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆนะคะแล้วคุณก็อาจจะถูกทดสอบเรื่องราวบางอย่างที่แพรพูดมานะคะคล้ายๆกับที่แพรพูดมาหลายๆครั้งจนคุณแน่ใจแล้วว่า คุณเป็นคนที่มีเซนส์คุณเป็นคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆที่ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นระยะเวลาอันยาวนานคุณจะได้รับรู้เหมือนกับมีดวงตาสวรรค์อยู่ในตัวเองและสวรรค์ก็เข้าข้างคุณเสมอนะคะ